สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับรายการ Business Smart กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์ค่ะท่านผู้ชมคะเขตเศรษฐกิจพิเศษนะคะที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากที่จังหวัดสระแก้วนะคะเริ่มเห็นเป็นรูปธรรมชัดเจนมากขึ้นค่ะเมื่อการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยลงนาม MOU ร่วมกับ 3 หน่วยงานก็คือบริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชนหรือว่า PTTGC นะคะร่วมกับกลุ่มพลาสติกสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยและสถาบันพลาสติกค่ะเขาร่วมกันเพื่อที่จะศึกษาแนวทางการจัดตั้งคลัสเตอร์อุตสาหกรรมพลาสติกในเขตเศรษฐกิจพิเศษนะคะคลัสเตอร์อุตสาหกรรมพลาสติกเกิดขึ้นแล้วมันจะส่งผลดีอย่างไรความชัดเจนความคืบหน้าอยู่ตรงไหนแล้วรวมถึงว่าจุดที่ตั้งจะตั้งที่ไหนจากนั้นไม่กี่วันก็มีการประชุมร่วมกับท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีด้วยนะคะเดี๋ยวฟังคำตอบจากผู้ว่าการการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยดร.วีรพงษ์ชัยเพิ่มสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณสร้อยฟ้าครับ
ค่ะท่านผู้ว่าคะหลังจากที่ลงนามไปแล้วถ้านับจากวันนี้ก็ผ่านไปประมาณสัก2 สัปดาห์ได้มีการประชุมร่วมกับท่านนายกไปแล้วด้วยความคืบหน้าชัดเจนยังไงคะ
ครับก็ในเบื้องต้นนี่นะครับเกิดขึ้นจากการที่ทางการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเนี่ยเราได้คุยกับสภาอุตสาหกรรมนะครับคุยกับสถาบันพลาสติกแล้วก็ไปถึงบริษัท PTTGC เราก็มีความเห็นพ้องต้องกันนะครับว่า วันนี้เนี่ยเราจะต้องหากลยุทธ์อะไรในการที่จะไปพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษเนี่ยให้มีผลสัมฤทธิ์ขึ้นมาโดยเร็ว
ค่ะ
ด้วยเป้าหมายนะครับที่ต้องการให้เจริญเติบโตเนี่ยประมาณ3เท่าจากการค้าขายชายแดนปกตินะครับ หนึ่งในกลยุทธ์เนี่ยนะครับก็คือเรื่องของการผลิตสินค้าที่เป็นที่ต้องการนะครับระหว่างการค้าข้ามแดน
ค่ะ
เราก็มองว่าอุตสาหกรรมทางด้านพลาสติกซึ่งเป็นพลาสติกที่เป็นของใช้ในชีวิตประจำวันนะครับไม่ว่าจะเป็นถุงถังกะละมังอะไรต่างๆหรือเป็นพลาสติกชนิดพิเศษขวดน้ำดื่มหรือขวดอะไรต่างๆที่มีความต้องการในประเทศเพื่อนบ้าน
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นอุตสาหกรรมที่มีความเป็นไปได้เบื้องต้นนะครับทั้ง4ฝ่ายเห็นชอบกันก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเรามาจับมือกันศึกษาความเป็นไปได้ของโครงการ
ค่ะ
คราวนี้ถามว่าวันนี้เรามองที่พื้นที่เป้าหมายตรงไหนเนี่ยก็คือระเบียงเศรษฐกิจตะวันตกตะวันออกครับ
ค่ะ
ซึ่งจะเป็นแนวระเบียงเศรษฐกิจที่มีความคึกคักมากตะวันตกก็คือที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับแล้วก็จะเชื่อมโยงเข้าไปทางเมืองเมียวดีไปถึงมะละแหม่งแล้วก็สุดท้ายเข้าไปถึงย่างกุ้งได้
ค่ะ
ส่วนระเบียงเศรษฐกิจตะวันออกเนี่ยนะครับก็คือบริเวณที่จังหวัดสระแก้วนะครับตรงนี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ตลาดโรงเกลือบริเวณใกล้เคียงตรงนั้นเนี่ยครับก็จะเป็นจุดที่ค้าขาย ข้ามแดนไปที่ประเทศกัมพูชาแล้วไปถึงเวียดนามได้ ตรงนี้ครับเป็นจุดที่มีการค้าขายคึกคักมาก
ค่ะ
แล้วปัจจุบันเนี่ยเท่าที่เราสอบถามข้อมูลเบื้องต้นนะครับก็คือว่ากลุ่มพลาสติกเนี่ย ก็มีการผลิตของใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยแถบบริเวณรอบๆกทมและบริเวณจังหวัดรอบๆเนี่ยครับแล้วก็ต้องขนสินค้าเนี่ยไปข้ามแดน
คือขนสำเร็จรูป
ใช่ครับก็คือ
ไปส่ง
ต้องขนที่มันเป็นผลิตภัณฑ์ออกมาแล้วเกะกะนะครับท่านนึกถึงภาพกระมังถังอะไรต่างๆเราก็บอกถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะครับ
อืม
PTTGC ก็มีลูกค้าอยู่แล้ว
ค่ะ
ทำไมไม่ไปตั้งโรงงานกันที่ชายแดนเลยล่ะ นะครับโรงงานที่ไปก็มีข้อดีคือไม่ต้องสต็อก
ค่ะ
พวกเม็ดพลาสติก ไม่มีคนไปบริการเกี่ยวกับเรื่องการซ่อมบำรุงเครื่องจักรมีคนให้บริการเกี่ยวกับเรื่องการทำโมหรือแม่พิมพ์ในการขึ้นรูปมีคนที่ให้บริการทางด้านขนส่งสินค้าอยู่ในพื้นที่อยู่แล้วเพราะฉะนั้น ตรงนี้มันน่าจะเป็นปัจจัยเหนี่ยวนำนะครับที่ทำให้ทุกคนเนี่ยมาอยู่รวมกลุ่มกันเป็นนิคมอุตสาหกรรมบริเวณชายแดน
ค่ะ
และสามารถ อาศัยการอยู่รวมกลุ่มกันและมีความได้เปรียบในการแข่งขันเนี่ยทำให้เขาสามารถที่จะบุกตลาดประเทศเพื่อนบ้านได้มากขึ้น
แสดงว่าฟังจากท่านผู้ว่านี่คือดูจาก demand เป็นหลักด้วยดูจากความต้องการของลูกค้าดูจากตลาดหลักๆว่ามี demand ตรงไหนแล้วก็ไป
ครับ
ตั้งนิคมอุตสาหกรรมคลัสเตอร์พลาสติกในย่านนั้น
เรียนว่านิคมอุตสาหกรรมที่อยู่ในเขตเศรษฐกิจพิเศษเนี่ยนะครับ วันนี้เรามองว่าอยู่2ส่วนนะส่วนหนึ่งเป็นส่วนของการผลิตส่วนที่2คือส่วนบริการโลจิสติกส่วนบริการพวกโกดังสินค้าพวกคลังสินค้าอาคารที่จะคัด
ค่ะ
จัดการ packing repacking อันนี้ก็เป็นที่เราเรียกว่า logistic park อันนี้เป็นกิจกรรมอันหนึ่งแต่ส่วนที่เป็นการผลิตเนี่ยอันนี้ยากหน่อยครับถามว่าเอ๊ะเราจะไปผลิตอะไรกันดีวันนี้
ค่ะ
ที่ทางคุณสายฟ้าได้เกริ่นนำไปแล้วคือว่า ทางคณะกรรมการนโยบายพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษเนี่ยที่ท่านนายกเป็นประธานนะครับได้มีนโยบายชัดเจนว่ากำหนดประเภท 13 อุตสาหกรรมเป้าหมายแล้วครับว่าต่อไปนี้ในเขตเศรษฐกิจพิเศษทั้ง
ค่ะ
6 แห่งเนี่ยนะครับไล่ตั้งแต่ที่แม่สอดจังหวัดตากนะครับมุกดาหารหนองคาย
ค่ะ
สระแก้วตราดแล้วก็ที่สะเดาเนี่ยเขาจะดูใน 13 ประเภทนี้เป็นหลัก 13 ประเภทอาทิเช่นเรื่องแปรรูปการเกษตรเรื่องไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ยานยนต์ชิ้นส่วนเรื่องอุตสาหกรรมทางด้านโลจิสติกส์อุตสาหกรรมทางด้านนิคมแล้วก็เรื่องพลาสติกด้วยอุปกรณ์การแพทย์ด้วยพวกนี้ครับทั้งหมดนี้เนี่ย
อืม ค่ะ อืม
ก็จะเอาไป จับคู่กับพื้นที่อีกครั้งหนึ่งว่าในแต่ละพื้นที่เนี่ยมีอุตสาหกรรมอะไรที่จะเป็นอุตสาหกรรมที่จะเป็นตัวชูโรงได้บ้าง
ค่ะ อืม
วันนี้อย่างที่เราทำนำร่องไปก็คือพลาสติกเนี่ยวันนี้ยังไม่ได้กำหนดว่าจะอยู่จังหวัดไหนแน่นอนแต่ว่าเรามองด้วยศักยภาพที่เราจะมาทำความเหมาะสมกันร่วมกันเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราที่ผมเรียนก็คือเรามองตะวันตกตะวันออกก่อน
ก็คือแม่สอดจังหวัดตาก
ครับ
นะคะกับทางสระแก้ว
ครับ
ท่านผู้ว่าคะวันที่ประชุมคณะกรรมการเขตเศรษฐกิจพิเศษเนี่ยท่านนายกประยุทธ์ย้ำอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ครับท่านก็ให้นโยบายนะครับว่าวันนี้เนี่ยเรื่องของเขตเศรษฐกิจพิเศษเนี่ยเป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ยตั้งหน้ารอคอยกันอยู่แล้วก็อยากจะเห็นให้เป็นรูปธรรม สิ่งที่คณะกรรมการได้ทำขึ้นมาตั้งแต่เริ่มจาก การกำหนดพื้นที่ก่อนนะครับว่าเขตเศรษฐกิจพิเศษนั้นเนี่ยจะใช้ตำบลไหนอำเภอไหน วันนี้เนี่ยก็มาอีกขั้นตอนหนึ่งแล้วว่าและนิคมอุตสาหกรรมซึ่งเป็นหัวใจหลักของเขตเศรษฐกิจพิเศษเนี่ยจะอยู่ตรงไหน
ค่ะ
นิคมอุตสาหกรรมเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะขับเคลื่อนทำให้เขตเศรษฐกิจพิเศษนั้นเนี่ยมีการค้าการบริการและที่สำคัญที่สุดคือการลงทุนการผลิตเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้เนี่ยวันนี้มีความชัดเจนแล้วครับกนพ.นะครับกรรมการนโยบายเศรษฐกิจพิเศษเนี่ยได้มีการ กำหนดพื้นที่เป้าหมายแล้วครับว่าคำว่าพื้นที่เป้าหมายคือว่าจากการประชุมก่อนหน้านี้นะครับท่านนายกก็ได้มอบนโยบายว่าวันนี้เนี่ยจากนโยบายเขตเศรษฐกิจพิเศษเนี่ยนะครับ นิคมอุตสาหกรรมเป็นหนึ่งในจิ๊กซอว์ในนั้นนะครับไม่ใช่นิคมอุตสาหกรรมคือเขตเศรษฐกิจพิเศษทั้งหมดนะครับเราเป็นหนึ่งในหน่วยย่อยๆ
ค่ะ
ถามว่าที่ตั้งจะเอาไปทำนิคมตรงไหนเพราะว่านิคมเนี่ยจะเป็นจุดสำคัญที่จะก่อให้เกิดการลงการค้าการลงทุนนะครับและจะเป็นตัวตอบโจทย์ ที่ดินที่เป็นที่ของเอกชนปัจจุบันนี้นะครับทุกแห่งในราคาแพงมากมีการเก็งกำไรมีการกว้านซื้อที่ดินต่างๆท่านนายกก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นให้ไปดูที่ที่เป็นที่ดินของรัฐ นะครับที่ดินของรัฐก็อาทิเช่นไม่ว่าจะเป็นที่สาธารณประโยชน์ที่ราชวัสดุนะครับที่เป็นป่าสงวนเสื่อมโทรมที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้วอะไรต่างๆเป็นต้นนะครับหรือสปก.ก็แต่ละจังหวัดเนี่ยก็ได้รับการบ้านมาก็ไปหาพื้นที่มาอย่างน้อย
ที่ราช วัสดุ อืม
2-3 แปลงนะครับแล้วก็ท่านก็ตั้งอนุกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งที่มีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธาน แล้วก็มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะฮะการนิคมเข้าไปร่วมด้วยในการที่จะให้ได้มาซึ่งที่ดินก็สรุปออกมาได้แล้วครับว่าในแต่ละจังหวัดเนี่ยที่ดินจะอยู่ตรงไหนบ้างที่จะเอามาทำเป็นนิคมอุตสาหกรรม
ค่ะ แต่ย้ำว่าเป็นที่หลวงไม่ต้องซื้อ
ใช่ครับใช่ครับ
แบบนี้ก็จะเกิดง่ายขึ้นไหมเพราะว่ามันลดต้นทุน
ตรงนี้เป็นปัจจัยสำคัญเลยครับและถือว่าเป็นนโยบายที่ชัดเจนนะครับที่จะทำให้โครงการนิคมอุตสาหกรรมในเขตเศรษฐกิจพิเศษเนี่ยมีโอกาสในการความสำเร็จสูงเพราะว่าเมื่อมีการกำหนดพื้นที่เป้าหมายโดยที่รัฐเนี่ยสามารถเอาทรัพย์สินที่มีอยู่ของรัฐเนี่ยมาใช้ประโยชน์ให้สูงสุดได้
ค่ะ
นอกเหนือจากรัฐจะมีรายได้แล้วก็คือว่ายังลดภาระต้นทุนของผู้ประกอบการนะคือใครจะมาตั้งโรงงานเนี่ยวันนี้ก็จะตัวเบาขึ้นไม่ต้องมีภาระเรื่องที่ดินก็จะเป็นการเช่าที่ดินของรัฐ
อื
นะครับต่อไปเราอาจจะดูว่าถ้ามีความจำเป็นเรื่องของโรงงานสำเร็จรูปตรงนี้การนิคมก็อาจจะเข้าไปเป็น
ม
องค์กรที่จะสร้างโรงงานสำเร็จรูปให้ผู้ประกอบการเนี่ยเอาแค่เครื่องจักรเอาคนงานมาทำงานก็สามารถทำได้
ค่ะตัวคลัสเตอร์อุตสาหกรรมเนี่ยหลังจากหารือกับ PTTGC กลุ่มอุตสาหกรรมพลาสติกสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยแล้วก็รวมถึงสถาบันพลาสติกแล้วเนี่ยความเป็นรูปธรรมเนี่ยจะชัดเจนได้เมื่อไหร่
เราตั้งเป้าครับว่าภายใน3เดือนเนี่ยเราคงจะต้องสรุปออกมาที่เรียกว่าการออกแบบขั้นหลักการหรือ conceptual design
อืม
นะครับคือวันนี้เรียนว่าการที่จะตั้งเป็นกลุ่มคลัสเตอร์เนี่ยทุกคนได้ประโยชน์ร่วมกันหมดเลยครับการนิคมเองเนี่ยแน่นอนที่สุดเลยครับเวลาผมเหมือนกับเป็นสถาปนิกจะสร้างบ้านถ้าเรารู้ฟังก์ชันรู้ความต้องการใช้งานเนี่ยการออกแบบระบบสาธารณูปโภคสาธารณูปการนะฮะไฟฟ้าประปาระบบบำบัดน้ำเสียระบบขยะต่างๆเนี่ยรวมทั้งการจัดแปลงที่ดินเนี่ยเราก็จะสามารถออกแบบให้ตรงใจผู้ใช้บริการมากขึ้น อะไรที่มาอยู่รวมกลุ่มกันแล้วก็จะเป็นอย่างเช่นเรื่องของอาคาร warehouse ส่วนกลางนะครับคลังสินค้าเรื่อง
ค่ะ น้ำเสีย
ครับ PTTGC อยากจะมาสร้างไซโลเก็บเม็ดพลาสติกไว้ตรงกลางแล้วจ่ายเม็ดพลาสติกไปตามท่ออันนี้เป็นแนวคิดนะครับทุกคนก็จะได้ประโยชน์ร่วมกันหมด
แสดงว่าวันนี้ที่เห็นเป็นรูปธรรมชัดเจนเนี่ยในกลุ่มของคลัสเตอร์ของอุตสาหกรรมพลาสติกชัดเจนมากขึ้นอุตสาหกรรมอื่นๆล่ะคะ
ครับ ก็กำลังเริ่มเข้าไปทีละประเภทครับก็กำลังตรวจสอบดูอยู่นะครับเช่นอุตสาหกรรมทางด้านอาหารที่เกี่ยวข้องกับวัตถุดิบในพื้นที่
ค่ะ
นะครับอุตสาหกรรมทางด้านของกระดาษและบรรจุภัณฑ์ นะครับที่วันนี้มีการที่ ค้าขายส่งออกไปเยอะๆนะครับทางด้านอุตสาหกรรมทางด้านโลจิสติกนะครับที่จะมีการขนส่งสินค้าข้ามแดนผ่านแดนต่างๆเหล่านี้ ผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญแล้วก็วันนี้เรียนว่าการออกแบบนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยเราใช้หลักคลัสเตอร์เป็นหลักเนี่ยก็จะทำให้อุตสาหกรรมเนี่ยไม่มีการกระจายกันปนกันไปหมดนะครับทำให้การบริหารจัดการควบคุมเนี่ยมีประสิทธิภาพและที่สำคัญก็คือตอบโจทย์ของลูกค้าว่าเขามาอยู่รวมกลุ่มกันเนี่ยแล้วเขาสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายดีกว่าไปอยู่ข้างนอกเดียวๆอันนี้คือปัจจัยของความสำเร็จเลยครับ
ค่ะ คือเรียกว่าออกแบบมาตั้งแต่เริ่มต้น
ครับ
เห็นภาพที่ชัดเจนร่วมกันตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะท่านผู้ว่าคะถ้าจะดูจากประโยชน์ที่ได้จากการมีเขตเศรษฐกิจพิเศษ5เขตมี13อุตสาหกรรมที่จะกระจายไปยังเขตเศรษฐกิจต่างๆตรงนี้เนี่ยประโยชน์ของมันคืออะไร
ครับ ประโยชน์ที่ชัดเจนนะครับก็คือเรื่องของ หนึ่งก็คือการสร้างความมั่นคงทางด้านเศรษฐกิจให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่เขามีโอกาสที่จะทำงานใกล้บ้านไม่ต้องเข้ามาทำงานนะครับก็จะมีรายได้มีฐานะต่างๆก็ดีขึ้นอันที่สองเนี่ยก็คือเรื่องของการจัดระเบียบแรงงานข้ามแดนนะครับ
การจ้างงาน
วันนี้เนี่ยก็มีการใช้แรงงานที่ไม่ถูกตามกฎหมายอยู่พอสมควรเพราะฉะนั้นท่านนายกก็อยากจะให้จัดให้เป็นระเบียบซะแล้วก็มาทำงานอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมตรงนี้อันที่3ก็คือเรื่องของการจัดระเบียบของสินค้าการเกษตรข้ามแดนด้วยเหมือนกันตรงนี้เนี่ยท่านก็บอกว่าวันนี้เรามีปัญหาเยอะนะครับเพราะว่าความที่ท่านอยู่ชายแดนมานานเนี่ย การที่ลักลอบเอาสินค้าการเกษตรจากเพื่อนบ้านเข้ามาแล้วก็มาตีตลาดในประเทศทำให้ราคาสินค้าในเกษตรในประเทศเราเสียหายเกษตรกรก็เดือดร้อนทำไมไม่เรามาจัดการรวมศูนย์กันซะแล้วก็แปรรูปเพิ่มมูลค่าแล้วก็ ตอบโจทย์ความต้องการในประเทศของเขาส่งกลับไปขายในประเทศของเขาก็จะได้ประโยชน์ร่วมกันทุกฝ่ายครับ
ค่ะแล้วตัวการเปิด AEC นะคะตรงนี้มันน่าจะทำให้ตลาดรองรับตัวเขตเศรษฐกิจพิเศษทั้ง5เขตที่กำลังจะเกิดขึ้นแค่ไหนคะ
เรียนว่าอย่างนี้ครับที่ผ่านมาเนี่ย การพัฒนาอุตสาหกรรมของประเทศเราเนี่ยนะครับจะเน้นการเกาะติดอยู่กับใกล้เมืองหลวงใกล้กับสิ่งที่เป็นโลจิสติกเช่นสนามบินหรือท่าเรือ วันนี้มีอีกแนวคิดหนึ่งว่าการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนด้วยแนวคิดระเบียงเศรษฐกิจเหนือใต้ออกตกเนี่ยนะครับจะเหนี่ยวนำให้เกิดการลงทุนการผลิตทางด้านอุตสาหกรรมการค้าและบริการเพิ่มขึ้น
ค่ะ คือเข้าไปใกล้ผู้ซื้อมากขึ้น
ครับตลาดจาก 60 ล้านคนในประเทศไทยกลายเป็น 600 ล้านคน 10 เท่าตัวในประเทศ AEC ทั้งหมดอันนี้คือโอกาสครับ
ค่ะ ค่ะเรียกว่าวันนี้เห็นเป็นรูปธรรมนะคะนโยบายชัดเจนนะคะในเดินหน้าเรื่องของเขตเศรษฐกิจพิเศษทั้ง5เขตที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะแล้วก็รวมถึง13อุตสาหกรรมที่จะกระจายไปอยู่นะคะขึ้นอยู่กับว่าความต้องการสินค้าในแต่ละประเภทในโซนนั้นๆนะคะก็คงจะอยู่ในระหว่างการ จับคู่ในการเลือกว่าจะลงในเขตไหนอะไรควรจะลงเขตไหนนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เห็นผลชัดเจนนี้เมื่อไหร่คะ
ก็ประมาณ3เดือนนะครับก็คือประมาณเดือนสิงหากันยาเนี่ยครับก็จะเห็นภาพคือวันนี้เนี่ยเราเริ่มโครงคร่าวๆไปแล้วนะครับหลังจากที่เราได้ พื้นที่ในแต่ละจังหวัดมาแล้ว
แล้วทั้ง
ครับ
ทุกที่นี่ใช้ที่หลวงหมดเลยไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
แบบนี้คนเก็งกำไรก็ผิดหวังสิ
ก็ <laughs> ตามนโยบายครับเพราะว่าราคาที่ดินเอกชนตอนนี้ขึ้นไปสูงมากจริงๆครับ
ค่ะเอาละค่ะท่านผู้ชมคะก็ชัดๆนะคะจากผู้ว่าการการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยไว้โอกาสหน้านะคะจะมาตามความคืบหน้าเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าตรงนี้แหละค่ะท่านผู้ชมคะจะเป็นหัวใจสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจชายแดนนะคะแล้วทำให้การค้าชายแดนของไทยเพิ่มมากขึ้นขยายตลาดเข้าไปยังประเทศเพื่อนบ้านมากขึ้นแต่ว่าจุดเริ่มต้นนับหนึ่งตรงนี้แหละค่ะจะเป็นตัวขับเคลื่อนจะเดินกันได้อย่างไรสำคัญทีเดียวค่ะโอกาสหน้าคุยกันใหม่นะคะเมื่อความชัดเจนมากขึ้นกว่านี้ขอบคุณมากค่ะ
ยินดีครับ ยินดีครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเอาละค่ะท่านผู้ชมคะชัดเจนกันไปแล้วนะคะเดี๋ยวพักสักครู่ค่ะช่วงหน้ามาดูนโยบายพลังงานในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยค่ะ สนับสนุนรายการโดยบริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชนผู้นำธุรกิจเคมีภัณฑ์เพื่อสร้างสรรค์คุณภาพชีวิต